ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องปาล์มนะคะ แล้ววันนี้ปาล์มมาพร้อมกับ ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่า ผมปาล์มในคลิปวันนี้นั้น มันสวยกว่าคลิปอื่นๆ เพราะวันนี้เราตั้งใจมารีวิวการม้วนผมแบบนี้โดยเฉพาะนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าช่วงนี้ปาล์มม้วนผมยังไงแบบใช้อะไรดูแลผมบ้าง แล้วก็ถ้าอยากจะม้วนให้มีความเป็นแบบ ลอนเด้งๆ bouncy เหมือนเข้าร้านแบบนี้ปาล์มใช้อะไร เดี๋ยวเกริ่นให้ว่าจริงๆมีอยู่แค่นี้เลย ไม่ได้ยืดผมไม่ได้รีดผมไม่ได้อะไรเลยแค่ไดร์แล้วก็ใช้สองตัวนี้ม้วนนะคะ ออกมาเป็นผมแบบนี้ได้ ถ้าใครชอบผมแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าปาล์มสไตล์ผมอย่างนี้ยังไงนะ ดูคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ปาล์มเชื่อว่าใครที่ต่อให้ทำผมเป็นทำผมไม่เป็นก็สามารถใช้สองตัวนี้ได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าปาล์มทำยังไงค่ะ ปกติทุกครั้งเวลาก่อนปาล์มจะม้วนผมอะค่ะ ปาล์มจะใส่อะไรที่เป็นแบบ heat protection หรือว่าเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผมก่อนม้วนนะ ปาล์มกลัวผมปาล์มจะแห้ง เพราะว่าบางทีปาล์มก็ไม่ค่อยได้ใช้แบบครีมนวดอะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะคะ คือวันนี้ปาล์มอะจะมาใช้ของใหม่ด้วย แล้วก็อัปเดตการม้วนผมปัจจุบันที่ปาล์มใช้พวกเครื่อง wrap อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ปาล์มได้ลองใช้มาหลายแบรนด์อยู่เหมือนกันนะ อย่างวันนี้ก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่อยากจะมาแบบใช้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะ แล้วก็รีวิวการทำผมของปาล์มในช่วงนี้ไปด้วยเลยค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ Luxx นะคะทุกคน ถ้าใครเห็นอาจจะคุ้นๆ เพราะว่าแบรนด์นี้มันเป็นไวรัลมากๆใน TikTok ตามโซเชียลมีเดียนะคะ จะเป็นแบรนด์ของอเมริกา รุ่นนี้จะเป็นตัว Luxx Air Pro นะคะ ปาล์มใช้เป็นสีม่วงนะคะ มันเป็นม่วงดำที่แบบ ดูน่ารักอะดูแบบว่า ลึกลับนิดนึง แล้วก็สีสวยนะคะ สีม่วงปาล์มชอบ เวลาใส่ก็ง่ายๆนะ คือใส่เข้าไปมันจะมีล็อกของมัน แล้วก็หมุน ปึ๊บ มันจะได้ยินเสียงดังแกรก นี่คือเสร็จแล้วนะคะ เวลาใช้ตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power เปิดก่อนนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับความร้อน ปรับได้สามระดับ ความแรงของลมสามระดับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เรียกว่า cool shot ค่ะ เอาไว้ทำให้ลมมันเย็น แล้วก็แบบทำให้ผมเรามันเซตอยู่ตัวนะ เดี๋ยวลองดู ปาล์มจะปรับไปที่สูงสุดเลยนะ ทุกอัน แรงมาก ส่วนมากเวลาปาล์มจะทำให้ผมปาล์มมาดูมี volume นะ ปาล์มจะเป่าจากแบบ ข้างล่างยกขึ้นไปอะ อย่างเช่นอาจจะก้มหัวเป่าหรือว่าเป่าจากข้างหลังมาข้างหน้าผมจะได้ดูยกโคนนะคะ ที่ปาล์มคือปาล์มจะเป่าให้มันแห้งประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความรู้สึกมันจะมีความหมาดๆอยู่ที่ผมนะคะทุกคน ตัวเนี้ยจะทำให้เวลาเราใช้แกนม้วนที่เขาให้มาอันเนี้ย มันจะทำให้ล็อกผม ได้ลอนนานขึ้น เหมือนผมเราหมาดๆ แล้วเราแบบไปเซตด้วยความร้อนอ่ะ มันจะอยู่นานขึ้น ปาล์มชอบแกนเขาอย่างนึงที่แกนเขายาวมาก แล้วมันเหมาะกับคนผมยาวอ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูว่ามันจะเก็บผมปาล์มได้แบบไกลแค่ไหนนะคะ ถ้าอยากทำลอนให้สวยๆนะคะ ปาล์มแนะนำให้แบบเราแบ่งผมนะ ผมเราจะได้ มีความเป็นวอลลุ่มเป็นชั้นๆไป อันนี้ก็จะแบ่งครึ่งหัวแบบนี้ แล้วก็แบ่งสองข้างขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ปาล์มเป็นคนชอบทำลอนผมให้มันสะบัดออกจากหน้า วิธีการเลือกแกนก็คือดูตรงเอ่อลูกศรตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าลูกศรอันเนี้ยมันหมุนออกไปด้านนี้ใช่ปะ แปลว่าปาล์มต้องใช้กับด้านนี้ เดี๋ยวปาล์มจะเปลี่ยนหัวนะคะ วิธีการเปลี่ยนหัวง่ายๆก็คือกด push อันนี้แล้วก็ ดึงออกได้เลย วิธีการใส่ก็เหมือนเดิม ใส่เข้าไปปุ๊บหมุนให้มันเข้าแกน แล้วมันก็จะล็อกเรียบร้อย เดี๋ยวลองมาม้วนกับแกนนี้ดูนะคะ เป็น first impression เลยทุกคน ว่าเลิศไหม มันยาวกว่าที่ที่เคยมีหลายๆตัว มาลองดูกัน ใช้ไฟเท่าเดิมนะ โอ้ยน้องมันมาแล้วทุกคน ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาลองใช้แบบไม่ต้องปิดเครื่องไหมแบบทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ในวันที่เราเร่งรีบ เป็นคนอะไรก็ไม่รู้เป็นคนเร่งรีบนะคะ ลองดูมา เฮ้ยมันเก็บผมหมดเลยอะ ตรงนี้ก็เก็บเห็นปะใส่ไปตรงเนี้ย ก็ดูดนะ เรียบร้อยจ้ะ ทุกคนสังเกตไหมว่า ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ โอเคเลยนะ แล้วผมก็เป็นลอนที่มีความแบบแน่นระดับหนึ่งทุกคน คือปาล์มจะบอกว่าตั้งแต่ปาล์มเคยใช้อะไรที่เป็นสไตล์แบบแรปอย่างนี้มานะคะ ปาล์มรู้สึกว่า ปล่อยให้เขาเป็นลอนแน่นตั้งแต่ตอนช่วงต้นก่อนนะ มันจะดีเพราะว่าลอนพวกนี้มันจะคลายได้ไวกว่าตัวที่เป็นแกนม้วนผมแบบร้อนๆนะ พอเป็นอันนี้เดี๋ยวพอผมมันเซ็ตตรงเซ็ตตัวนะคะ มันจะมีความแบบ bouncy เด้งๆ แล้วก็มี volume ของมันเอง ปาล์มจะเปลี่ยนมาทำข้างนี้นะคะ เวลาเราเปลี่ยนข้าง เราก็แค่ push อันนี้ออกมาแล้วก็ ดึงอันนี้ออกมา เปลี่ยนเป็นหัวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะได้ม้วนออกแบบถูกต้อง นี่ ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาทำข้างนี้กันแบบรวดเร็วเนาะทุกคน แบ่งผมในปริมาณที่พอดีพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะมากอะแกนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันจะแบบเก็บผมไม่ทั่วถึงนะคะ แนะนำให้เป็นช่อประมาณนี้ก็พอละ เสร็จแล้วสองข้างช่อล่าง เฮ้ยปาล์มชอบอันนี้อย่างหนึ่งนะ ปาล์มรู้สึกว่าแกนอันเนี้ยมันเก็บมันดูดปลายผมไปได้จนถึงสุดปลายผม แล้วก็ด้วยความที่แกนมันยาวอะค่ะ มันเหมาะกับคนผมยาวแบบปาล์มมากเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าลอนมันสามารถแบบขึ้นมาสูงได้เท่าที่เราเอาไปชิดตรงผมโคนผมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยปาล์มเอาไปชิดแบบไม่ได้ถึงขั้นลึกมาก ก็จะมีความเบลซี่ตั้งแต่ตรงกลางมาถึงจนปลายผมนะคะ อันนี้ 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 ทุกคนเห็นปะ มันดูดเก็บหมดเลยอะ พอมันดูดเก็บปุ๊บอะ ตรงปลายเรามันก็จะเป็นลอน ชอบ ทำเหมือนเดิมจะมีความแตกต่างนิดนึงตรงผมบอยข้างหน้า เดี๋ยวปาล์มจะมาสอนเทคนิคที่ปาล์มแบบชอบทำให้มันสะบัดสะบัดออกนะคะ แล้วส่วนที่ปาล์มชอบที่สุดก็คือตรงปลอยผมด้านหน้าตรงนี้ค่ะ การที่เราอ่ะจะม้วนปลอยผมด้านหน้าให้มันแบบสะบัดข้างได้ทุกคนวิธีง่ายที่สุดเลยคือการตัดผมให้มันเป็นแบบสไลด์สไลด์นะ คือผมข้างหน้าเราอ่ะอาจจะบอกช่างว่าแบบตัดให้ไล่กรอบหน้ามาหน่อยอะไรแบบนี้ เวลาที่ม้วนนะมันจะสวยมาก ปาล์มก็จะจับผมตรงช่อหน้าแบบนี้มานะคะ แล้วก็ม้วนแบบเอียงแกนประมาณเนี้ยนิดนึงให้มันดูดอยู่ในช่วงนี้ พอปล่อยผมออกมันจะสะบัดออกจากหน้าเลยทุกคนเดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วก็เอามือออกแบบเนี้ยปึ๊บเห็นปะมันจะสะบัดเป็นแบบงรึกออกไปจากหน้าเราเลยทุกคน ซึ่งปาล์มแบบชอบมาก เพราะว่าปาล์มรู้สึกว่าหน้าปาล์มมันเปิดออกไปข้างนอกนะคะ แล้วว่าระหว่างวันปาล์มชอบแบบเสยผมด้วย มันก็จะดูเป็นธรรมชาติมาก เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งข้างเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งไปอะไรกับมันนะ ก็ปล่อยๆมัน เดี๋ยวเราค่อยสาง เรามาทำข้างนี้กัน ข้างนี้ก็จะดูมีความยังไม่เสร็จนะคะ เพราะผมก้อนนี้เพิ่งปล่อยลงมาเนาะ ปาล์มใช้แบบคูลช็อตอะ ลอนมันจะมีความสวยกว่า แล้วก็มีความ เด้งดึงเด้งดึง เป็นเกลียวเกลียวแน่นขึ้นนะ เหลือตรงน้องปลอยข้างหน้าเราก็ทำขั้นตอนเดิมนะ นี่ คือแบบมันเด้งสุดๆนะทุกคนก็ จับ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 นะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันดูเด้งสวยมากแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจุดที่ปาล์มอะชอบเก็บก็คือจุดตรงโคน เพราะปาล์มรู้สึกว่าโคนอะมันไม่ยก เวลาจะทำนะคะ ก็คือดึงโคนมาอย่างนี้เลย แล้วก็เหมือนเอาเขาเอามาม้วนพร้อมกันทุกคน อะไรแบบนี้แล้วก็เสยๆเขาเห็นปะ ใครชอบความเป็นลอนแน่นจบตรงนี้ไปแบบลอนแน่นๆนะคะ แต่ส่วนตัวปาล์ม ส่วนใหญ่ปาล์มจะชอบหวี เพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้ผมมันดูนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็จะมีความแบบคลายลอนกว่านี้ ผมดูเหมือนทำลอนมาแล้วแบบ สามสี่ ชั่วโมง มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือถือหวีแปรงหวีอะไรก็ได้เลยนะ แล้วก็หวีเลยทุกคน สางที่เราลอนไว้อะ อันเนี้ยจุดเนี้ยมันจะโชว์ด้วยนะ ว่าไอ้เครื่องที่เราม้วนอะ มันแน่นจริงหรือเปล่า ถ้ามันแน่นจริงลอนมันจะยังอยู่ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวนี้หวีเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แต่แววมันมา แววมันมาว่าดีอะทุกคน ปังก็จะชอบหวีตรงกรอบหน้านี้นะ ก็สะบัดออก ความชอบสะบัดผมออกอย่างเงี้ยทุกคน มันดีมากเลยอะ อืม ทุกคนคะ อีลอนตรงนี้ก็แน่นเกินนะ เธอ ฉันใช้ลม ฉันใช้ไฟแรงกับเธอเกินไปหรอ เธอก็ เด้งเกินนะ ฉันต้องการให้เธอ ไม่เด้ง <laughs> ก็จับเขาไป อะไรประมาณนี้อ่ะ นะคะ เรียบร้อยทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องสรุปแล้วมั้ง เห็นจากผมและหน้าอันมีความสุข เฮ้ยดี ทุกคนมันดีอยู่นะ เนี่ย ขนาดสางผมแล้ว ไม่ได้รอให้เซ็ตแล้วก็ม้วนแบบม้วนๆอะ ผมอันนี้มาในเครื่องมือที่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเลยเนาะ ก็มีอันนี้เครื่องหนึ่งใช่ไหม แล้วก็หัวดรายแล้วก็หัวม้วนสองอัน จบได้มาเป็นผมที่มีความ bouncy แบบนี้ คือปาล์มอะเป็นคนที่แบบ ชอบผมอะไรอย่างนี้จริงๆนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้ตัวนี้นะ มันจะมีความแตกต่างกับตัวแกนม้วนที่เราใช้เหล็ก อันนั้นอ่ะลอนมันจะแน่นแล้วมันก็จะทำได้แบบรวดเร็วว่องไวนะคะ แต่ความที่สิ่งแบบสิ่งนั้นทำไม่ได้ก็คือความเป็นลอนๆใหญ่ๆลมๆแบบเนี้ย อันนี้มันดูเหมือนเราแบบเข้าร้านทำผมดูแบบใช้ ที่ม้วนเป็นไดร์แบบช่างทำให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีความแบบ smooth มีความ เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าธรรมชาติสำหรับปาล์มนะ <laughs> ดูมีความแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความเด้งๆผมดูมีน้ำหนักสุขภาพดีนะคะ และที่สำคัญเอาความพิเศษของแบรนด์ Luxx นะคะ ก็คือเขาทำให้ลอนเวลาสางลงมาแล้วมันยังมีความแน่นอยู่ ด้วยความร้อนที่แบบมันไม่ได้ทำร้ายเส้นผมขนาดนั้นอะเออ เออชอบอะคือดูตัวเองในกระจกแล้วแบบ ใช้ได้นะจ๊ะ ทุกคนคิดว่าไงคะ ทุกคนชอบเหมือนกันหรือเปล่า หรือใครมีเครื่องนี้อยู่แล้วก็มาลองคอมเมนต์กันได้เนาะเฮ้ยชอบตรงนี้มากเลยทุกคนดูดิ คือตรงนี้ มันสะบัดออกใช่ปะ แต่ตรงนี้มันเป็นลอนยาวๆ ดูแบบว่า สำหรับแบรนด์ Luxx นะคะ รุ่นที่ปาล์มมีก็คือจะเป็นตัว Air Pro นะคะ สี Amethyst นะ สีม่วงม่วงก็มันจะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีแบบขาวทองก็ไปเลือกกันได้ว่าชอบแบบรุ่นไหน จริงๆมันจะมี box set ที่ใหญ่กว่านี้ด้วย จะมีหัวที่เอาไว้ไดร์ผมตรงสำหรับคนที่ชอบแบบ full set เลย อันนั้นก็คือจะได้ทั้งเรื่องแบบไดร์ตรงก็ได้ ยกโคนทำแบบทำผมได้หลากหลายสไตล์มากขึ้นนะคะ แต่สำหรับปาล์มปาล์มเป็นคนชอบม้วนผมปาล์มก็เลยเลือกตัวที่แบบอ่ะเป่าผมแห้งแล้วก็เริ่มม้วนได้เลย ก็คือใช้ตัวนี้จบพกแค่นี้เลย ก็สามารถเกิดเส้นผมที่มีความแบบ เด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้ได้แล้วนะคะ ก็ลองไปดูกันว่าชอบตัวไหนนะคะ แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยง่ายแล้วก็น้ำหนักถือว่าเบามากๆเลยนะทุกคน คือมันเหมือนแบบเครื่องมันใหญ่จับแบบพอดีมือมากๆใช่ปะแต่ว่าถือขึ้นมาก็เฮ้ยเบาสามารถถือนานๆในการแบบทำผมได้นะคะ ว่าถ้าใครสนใจตัวแบรนด์นี้เดี๋ยวปาล์มใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ ไปดูว่าสามารถแบบ ไปช็อปกันได้ช่องทางไหนสะดวกที่สุดนะคะ ไปดู Instagram เขาก็ได้ดูแบบเว็บไซต์หรือว่าติดต่อสอบถามอื่นๆ เซตอื่นๆก็มีนะ เขาไม่ได้ขายแค่ตัวเอ่อทำผมเท่านั้นนะ ปาล์มเห็นเขามีแบบพวกเกี่ยวกับขนตาแบบอายไลเนอร์อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปปาล์มในวันนี้นะคะ ใครชอบ finish ผมปาล์มในวันนี้ แล้วก็ชอบแบรนด์ Luxx นะคะ สามารถกดไลค์ ฝากกดไลค์ กด love คลิปนี้ให้ปาล์มด้วยนะคะ นานๆทีมาแต่ว่ามาแต่ละทีปาล์มก็เลือกแล้วแหละว่าเอออยากจะเอาตัวที่ดีจริงๆ แล้วก็ตัวที่ปาล์มแบบรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ชอบมาทำรีวิว มาแบบเปิด unbox มาลอง first impression อะไรให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็กดติดตามกันไว้ วันไหนมาก็เรียกได้ว่าวันนั้นน่ะมีอะไรมาแนะนำจริงๆนะทุกคนก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย